ไหนนี่เนาะ
ของขายเยอะแยะนะครับ
ครับเรียบร้อย ดำใส่ขยะ ถ้าแกทยอยจ่ายเงินเรามันไม่มีปัญหาเรื่องตังค์นะ
ขอบคุณครับพี่สะเดาขอบคุณครับผมขอบคุณมาลัยน้ำใจครับจากพี่ชายนะครับผมพี่สะเดาเนาะนะครับผมขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม เข้าตลาดแล้วครับ ซื้ออุปกรณ์เสริมนะครับในการทำกับข้าวถวายพระ มีหลายๆอย่างมาด้วยกันครับ <laughs> เข้าตลาดก่อนครับ แล้วก็มาซื้อถุงดำถุงขยะแล้วก็จะ ดูว่าจะซื้อผักซื้ออะไรด้วย
คือทาน ท่านที่จะขายถึงบาทที่สิบหน่วย
ถ่านถ้าถุงใหญ่มันหกสิบอะพี่
อืม
ใช่
ผมได้เตาลุงเหรอเตาลุงกับใกล้ๆแล้ว
น่าจะถุงหกสิบอะครับถุงนี้
ที่ฝาก็ต้ม ไม่ต้องทำแล้วหมูกรอบต้มกินด้วย
<laughs> มาดูถ่านไปทำหมูกรอบ
เดี๋ยวแล้วนี่เดี๋ยวแล้ว
เท่าไหร่ดี เอาห้าสิบห้า ห้าสิบห้าพี่ ห้าสิบห้า
ไปซื้อผักอีกรอบไหม
ฮะ
ไม่ต้องเฮ็ดแบบรถซื้อผัก นะซื้อผักไปกระเพราไม่มีดีกว่า
เอาพักเอาดิ เอางั้นปะ
มันมีผักอย่างเฮ็ดกะเพราด้วย
<chuckles> จะเอาถ่านทำไมทำไมเปลี่ยนใจไปเอาพักเลย <laughs> โอ้ย
อืม ซื้อข้างนอก
เลย
คนอยู่ อย่างที่มี ซื้อข้างนอกยังสิบบาทเลยครับ สิบ บาทที่ไหน ผัดหมี่บอกผัดหมี่
ไปต่อเด้อได้ครับผม จัดเลยครับพี่สะเดาขอบคุณครับ ทัวร์ทัวร์เลยครับ <laughs> ทัวร์ยาวเลยครับพี่ สั่ง